ตอนที่ไม่มีแฟนเราคบมากที่สุดกี่คน
5 คน 10 คนแล้วก็
นี่ขนาดเขินนะ
แท็ก story มาเราก็
แตกมา
ดูคนไหนน่ารัก
ไปอ้า
ชอบคนที่นิสัยครับนิสัยดีแล้วก็ยิ้มเก่ง
เราส่องรูปเขาเรารู้เลยเหรอเขานิสัยดี
เอา
เอาเนี่ยพูดไปพูดมาพูดความจริงเผลอปั๊บเราวกกลับไปใหม่เลยนะ
ชอบมีก้นมีเอวนะก็เขาที่มันจับแล้วแบบมัน โอ้ยแม่มีลุ้นแม่มีลุ้นเว้ย
เขาจับนี่ก็เหลวหลุดมือเข้าไปแล้วนะก็อย่ามาพูดดิไหนยิ้มให้สาวๆดูนิด อาม่ากินหมูผัดเสฉวนแล้วหลานก็แต่งเพลงให้กับสาวๆ
Oh baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีเธอนั้นมันไม่ชอบแบบนี้
ยังอยู่ตรงนี้ และยังคิดถึงเธอคนเดียว
และหากอยากถาม อยากรู้เธอนั้นเป็นเช่นไร
มิวนี่เป็นแขกรับเชิญของแม่ที่อายุน้อยที่สุดเลยลูก
เหรอครับ
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
22ครับ
22
22ครับ
เกิดวันที่เท่าไหร่ลูก
7 มกราครับ
7 มกราตอนที่เราออนวันนี้วันที่3เนาะก็อีกไม่กี่วันแล้ววันเกิด
ใช่ใช่
วันเกิดเรา plan อะไรไว้
อยู่บ้านแหละครับแบบก็คงอยู่บ้านกับครอบครัว
อยู่บ้านกับครอบครัวแฟนเอาไปวางไว้ไหนอะ
ใช่ แฟนก็อยู่ที่บ้านด้วย
เป็นเด็กที่มาคือพูดถึงแฟนหน้าตาเฉยเลยนะ
<laughs> ครับ
แล้วเราเป็นเด็กผู้ชายแบบไหนไหนบอกแม่สิ
ถ้าแบบว่าเราสนิทกับใครอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะกล้าพูดกล้าคุยหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่สนิทมากก็เงียบๆหน่อยอะไรประมาณนั้น
ติดครอบครัวติดเพื่อนติดแฟนเราติดอะไร
ติดครอบครัวกับติดแฟนครับติดครอบครัวกับติดแฟนใช่ครับผมมองว่าครอบครัวกับแฟนก็ใกล้ๆกันหมายถึงว่าแบบพอเราให้เขามาเป็นแฟนเราผมก็มองว่าเขาเป็นครอบครัวเราด้วยอะไรประมาณนั้น
พามาที่บ้านมากินข้าวกินอะไรกันอยู่ในครอบครัว
ใช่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 ครับ ใช่ครับ
เราเป็นผู้ชายทรงไหนทรงจีบผู้หญิงหรือรอผู้หญิงมาจีบ
เราจะไม่ใช่ทรงแบบจีบซึ่งหน้าเราจะแบบค่อยๆคุยค่อยๆดูอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ค่อยๆค่อยๆจีบค่อยๆดูไป
ใช่
แล้วตอนมีแฟนครั้งแรก อยู่ชั้นอะไร
สมัยหนุ่มๆนั้น
ถ้าสมัยหนุ่มๆต้องให้ข้างหลังพูด
<laughs> สมัยหนุ่มๆตอนประถมเนี่ยผมอยู่โรงเรียนชายล้วน
แล้วเราจีบผู้หญิงไงเวลาช่วงแรกๆที่เรารู้สึกว่าชอบใครเราจะเป็นยังไง
เราก็จะ ทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่หมายถึงว่ากลัวเขาไม่ชอบเรามั้งครับหมายถึงว่าเวลา เราจะจีบกับใครหรือว่าอะไรไหม
นี่หน้าตาดีขนาดนี้กลัวเขาไม่ชอบไม่กล้าเข้าหาดูข้างหลังนี่
ครับ
ข้างหลังนี้ไม่ต้องอยู่บ้านเฉยๆเหรอตอนที่ไม่มีแฟนเราคบมากที่สุดกี่คน
ไม่ได้เชิงคบครับเชิงแบบว่า
คุย
คุยทำความรู้จักมากกว่า
กี่คนวันหนึ่งโทรศัพท์ไปหากี่คน
เยอะครับ ก็เยอะครับ
นี่ขนาดเขินนะนี่ขนาดแบบว่าไม่กล้านะกี่คน
เยอะ5 คน10 คนอะไรก็คือเราก็
มันเป็นเด็กกันเนาะเด็กวัยรุ่นอะเนาะเด็ก
ใช่เรา ก็คุยแล้วช่วงนั้นเหมือน ช่วงที่เราแบบว่าพีคสุดๆเลยช่วงที่ผมเพิ่งปล่อยเพลงเภาวนาไม่รู้พี่คิมเคยฟังไหม
ฟังลูกเภาวนาให้ใจเธอได้
ใช่
ของพูดแรงๆไม่ใช่
ครับ
แต่เภาวนา
ก็พอ ใช่ใช่
เภาวนา
ใช่ครับใช่แล้ว
อะไรนะ
อันนี้มันเนื้อไม่ได้โดนลิขสิทธิ์ไง
อะไรแบบนั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์พูดเยอะ
ไม่กลัวลิขสิทธิ์เพลงเขา
อะไรแถวนั้นอะไรแถวนั้น
ไม่ได้ไม่ใช่จำไม่ได้นะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โดนลิขสิทธิ์
แล้วไงพอตอนอย่างนั้น
แล้วก็ไม่พอเรา
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้น18 18 19
18 19หูคราวนี้ตึมไหม
ใช่ครับ ก็สาวเยอะนิดนึงนะสาวเยอะก็คือ เราก็ปล่อยเพลงไปแล้วเราก็เหมือนชีวิตมันเปลี่ยนไปอะครับหลายๆคนเข้าหาเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็
เขาเข้าหายังไงคะ
ฮะ
เขาเข้าหา โทษนะ
ครับก็เนี่ยแหละก็ เป็นเพื่อนกัน
เขาเข้าหายังไงเขา direct message แล้วแหละ
direct message ใช่ครับ direct message
direct message มีแบบเขาจะเข้ามายังไงแล้วเรารู้เลยอันนี้ชอบเราแน่ๆจะมาจีบเราแน่ๆ
อันเนี้ย ก็ แท็ก story มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูคนไหนน่ารัก
แท็กมา ไป แล้วเราก็ไปส่องเงี้ยเหรอว่าคนไหนน่ารัก
อะไรใช่ใช่ ใช่ตอนนั้นยังไม่มีแฟนนะตอนนั้นยังไม่มีแฟนใช่
ชอบ ยังไม่มีแฟน
ชอบคนที่นิสัยครับนิสัยดีแล้วก็ ยิ้มเก่ง
เราส่องรูปเขาเรารู้เลยเหรอเขานิสัยดี
เอาหมายถึงว่า
ดูจากเอวดูจากอกนี่เรารู้เลยโอ้โหอกขนาดนี้นิสัยดี
ยังไง
นะเอวขนาดนี้ก้นขนาดนี้นิสัยดีเราเนี่ยพูดไปพูดมาพูดความจริงเผลอปั๊บเราวกกลับไปที่เดิมวกกลับไปใหม่เลยนะเราเก่งนะ
ไม่ ไม่ ก็คือผมชอบผู้หญิงที่เขาน่ารักครับชอบคนสวยครับชอบคนสวยแล้วก็ชอบหมวยมีดั้งอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยชอบหมวยหมวยหน่อยแต่ว่าอาจจะยังมีดั้งอยู่อะไรประมาณนั้น
ชอบหมวยมีดัง แห้งด่วน
มันด่าแม่ไงไม่รู้
ฮะเหมือนด่าเหมือนด่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าเราเป็นสาวๆไม่เข้า ไม่เข้าข่ายอ๋อชอบหมวยหมวยแต่งตัวโป๊ได้ไหมแต่งตัวเปิดเผยอย่าเรียกแต่งตัวโป๊ดีกว่า
คือถ้าอยู่ให้มองก็ชอบนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแฟนเราเป็นของเราก็ไม่ค่อยชอบผมขี้หวงนิดนึง
เป็นของ ขี้หึงหรือขี้หวงเอาจริงๆชอบผู้หญิงแบบมีก้นมีเอวมีเนื้อมีหนังหรือชอบตัวบางๆ
ทั้งสองอย่างเลย ก็ชอบมีก้นมีเอวนะก็เพราะที่มันจับแล้วแบบมัน
โอ้ยแม่มีลุ้นแม่มีลุ้นเว้ย แม่มีลุ้นแล้วเว้ย
เดี๋ยวก่อนมึง
ฮะ
เขาจับนี่ก็เหลวหลุดมือเข้าไปแล้วนะมึงอย่ามาพูดดินี่รู้อาม่าเขาแล้วมึงเป็นอาหัวม่าเขาแล้ว
หมาย
ไม่ว่าแม่มีลุ้นแล้ว
ถึง ตอนกอดกันตอนกอดกันคือหรือว่าตอน
เขา ชอบผู้หญิงที่มีเนื้อมีหนัง
นิดนึงครับนิดนึงไปไม่แน่ใจ
รอยสักเรากุ๊กกิ๊กคิกุมากเลยลูกสักตอนเมาหรือว่าตอนไหนลูก
จริงเหรอครับ สัก
ยังไงลูก
ผมชอบสไตล์มินิมอลอะไรเงี้ยชอบแบบแปะแปะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ไหนไหนนี่ตรงไหนที่แม่เห็นได้บ้างไหนลูกเอามาให้อาม่าดูนี่
ก็ สักที่แขนนะครับสักที่อันนี้ลายเซ็นคุณแม่อันนี้เพลงเภาวนาใช่ครับ
ไหน ไอ้คำนี้ดิเด็ดสุด baby girl อยู่ ตรงนี้หมายถึงใคร
Baby Girl ครับ ก็ เวลาเรียกแฟนใช่เราจะเรียกแบบ
คนนี้
baby girl อะไรอย่างเงี้ย
แฟนเราชื่อ
จัสมินครับชื่อจัสมิน
แจสมินทำไมไม่สักคำว่าแจสมินไหนไหนอาม่าถามสิทำไมไม่สักคำว่าแจสมิน
มี เป็นแบบ ปากเขาอะไรเงี้ยฮะ
แม่อยากดูเข็มสักไหม เข็มเนื้อเข็มเนื้อ
นิสัย
อ้าว
มึงคิดว่าเขาให้กูดูเหรอ แหมอยากจะถาม
คือผมก็พยายามที่จะไม่เขาเรียกว่าอะไรสักให้มัน
เยอะ
เยอะเกินใช่ครับ
เล็กๆ
คือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นเราก็
<laughs> ลูกคนจีนลูกคนจีนไม่มีทางถูกใจพ่อแม่ไม่ถูกใจในสิ่งนี้ใครที่ได้มาเห็นยิ้มใกล้ๆแววตาใกล้ๆเขาจะเป็นเด็กที่แบบไม่ซับซ้อนเลยยิ้มใสๆเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
<laughs> เราก็ ใช่ ใช่ใช่เราก็
อยากให้เห็นในยิ้มให้สาวๆดูนิด เกิดอะไรอ่ะเรายิ้มเขินๆเนี้ยผู้หญิงตายไปแล้วนะ แต่ว่าเราชอบ เขาเรียกอะไรแสดงความรัก
ครับ
ออกมาเป็นท่าทาง อะไรเงี้ยใน IG แม่ไปส่อง IG มา
คือผมว่ามันเป็นหนึ่งเลยมันเป็นวิธีการ แสดงความรักแบบ เล็กน้อยที่สุดอะที่เราจะทำให้เขารู้ว่าเออเนี่ยเราแคร์เขานะเราแบบเรารักเขานะอะไรอย่างนั้นนะครับมันเป็นการแสดงออกที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้มากกว่าว่าแบบว่าผม
อืมอืมอืม
รู้สึกดีกับเขาอะไรประมาณทำให้เขาสบายใจว่าเออเนี่ยมันจะไม่มีใคร มาเข้าหาเราละเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเรามีแฟนอะไรประมาณนั้นนะครับชอบ
อยู่ด้วยกันเราชอบหอมชอบกอดไหม
ชอบนะครับชอบนะครับคือรู้สึกอบอุ่น
นั่นต้องมาจากพ่อแม่ที่อบอุ่นเราถึงได้เป็นเด็กที่ชอบหอมชอบกอดพ่อแม่ชอบหอมชอบกอดเราไหม
น่าจะด้วย ชอบครับชอบก็โตมาในครอบครัวแบบนั้นเลยอะไรเงี้ย
พ่อแม่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
50ครับอายุเท่ากัน
โอ้โหพ่อแม่เธออายุน้อยกว่าฉันอ่ะฉันเป็นอากิมเธอ อาอึ้มของเธอแต่บ้านคนจีนด้วย
ครับ คนจีนครับ
เราสนิทกับพ่อแม่แค่ไหน
สนิทมากครับเราปรึกษาเขาเหมือนเขาเป็นเพื่อนเรา
เสียความบริสุทธิ์ครั้งแรกก็ไปบอกไหมบอกไหมอ่ะงั้นต้องถ้าเรามาดูดิว่าคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่บอกเลยว่าสนิทกับพ่อแม่แค่ไหน
เออ <laughs> เขาถามเราก็บอก <laughs> ใช่แต่ว่า
เอาแม่ถามเหรอ
ถ้าเขาไม่ถามเราก็คงไม่ได้บอก
พ่อแม่ยื่นอะไรให้ใส่มือไหมว่า
ไม่ไม่ไม่เรามีอยู่แล้วเรามีอยู่แล้ว ครับผมประมาณนั้นอะ
<laughs> ทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเพราะว่าอยากบอกเด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะคะว่า
ใช่ใช่ใช่
ครอบครัวเป็นความรักเริ่มต้นที่แข็งแรงที่สุดแล้วก็
ใช่ครับ
เราต้องยึดติดเอาไว้กับครอบครัวเพราะว่าหลายๆคนอะติดเพื่อนติดนู่นติดนี่ไม่มีใครรักคุณที่สุดเท่าคนในครอบครัวดูอย่างแบบอย่างนี้เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลย
พ่อแม่ผมเขา support ผมอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ผมโตขึ้นละมั้งตอนแต่ก่อนก็เป็นคนติด พื่อนติดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอเรา
แล้วมันมีจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าหันมากลับมามองคนที่บ้านเรา
มันมีจุดหนึ่งที่แบบเหมือนผมโดนดราม่าเยอะๆใครๆเขาก็พูดถึงในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรามีแค่ทีมก็คือพ่อแม่เราแล้วก็เนี่ยแหละแฟนเราคือเวลามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวอะถ้ามันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยเราย้อนกลับมาทำ มันไม่ได้ใช่แล้วเดี๋ยวคุณจะเสียดายเอา
ไม่ได้ ถ้าไม่มีพ่อแม่แล้ว
ใช่ครับใช่ผมก็คิดอยู่ทุกวันนะคิดว่าถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยถ้าพรุ่งนี้ไม่มีเขาแล้วอะไรเงี้ยเอ้ยผมจะเป็นยังไงวะมันก็จะทำให้ผมแสดงออกมาในเขาเรียกว่าอะไรวิธีที่มันจะดีที่สุดไปในตัวเองครับ
ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่อาม่าหิวแล้วนะอาม่าโต้เอี่ยวแล้วอาม่าจะไปกินข้าวแล้วไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า
อ้าวอยู่นะ ครับ ได้เลย
วันนี้รับบทเป็นอาม่านะจ๊ะพา หลานนะคะมิวไปกินข้าวต้องไปกินข้าวบ้านคนจีนเนาะว่าต้องไปกินอาหารจีนกันนะคะจากร้านไต่โหลนะคะร้านตั้งอยู่ที่ซอยอารี1ค่ะเปิดตั้งแต่
ครับ
10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มค่ะเป็นอาหารจีนแนวร่วมสมัยนะคะดูเรียบหรูเสิร์ฟมาในรูปแบบทาปาสจานเล็กๆขนาดพอดีคำค่ะเน้นปรุงแบบสดใหม่ด้วยสูตรลับเฉพาะของทางร้านนะคะเรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะอาติมิวจะกินอะไรเดี๋ยวอาม่าจะไปสั่งมาให้
เออได้เลยครับ อะไรก็ได้ครับ
มาชิมอาหารกันนะคะจากร้านไต่โหลนะคะเมนูเราเยอะแยะนะคะวันนี้มีขนมผักกาดซอส XO ค่ะ หมูผัดซอสฮ่องกงนะคะผัดหมี่ฮ่องกงค่ะเกี๊ยวน้ำกุ้งหมุยชอยเขาหยกหมูผัดเสฉวนพายเต้าถึงและพายหมูแดงค่ะเริ่มต้นกินนี่ดีกว่า กินอันนี้เลยนะจ๊ะขนมผักกาดซอส XO คือปกติแล้วอะมันก็อร่อยของมันอยู่แล้วนะไอใช้เถากล้วยเนี่ยเราพูดภาษาจีนได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้เลย
คำด่าได้ไหม
แต่ คำด่าได้อยู่ครับ
เด็กรุ่นหลังๆยิ่งไม่พูดภาษาจีนกันสักเท่าไหร่แต่ที่บ้านอาม่าพูดไหม
ใช่ครับ อ๋อพูดครับพูดครับ
อาม่าอายุเท่าไหร่แล้วนะ
85ครับมา 85
เท่าพี่คิมเลย
ไหนคำด่าภาษาจีนอะไรได้บ้าง
กั้นหนีมากั้นหนีมา
อ๋อกั้นนี่มาแม่มึงดิใช่ป่ะ
แม่มึงดีอะไรประมาณนั้นแต่ผมไม่รู้คำอื่นแล้วครับให้พี่คิมสอนหน่อยดีกว่า
เพราะแต้จิ๋วเนี่ยมันจะ
ให้พี่คิมสอน
แต้จิ๋วเนี่ยมันจะ complain มากเลยคนจีนแต้จิ๋วจะด่าหูโบ้เขาเจ๊งแต่ที่บ้านเราอะเคยได้ยินไหม
ที่บ้านผมไม่ค่อย
ไม่ค่อยด่า
ใช่ไม่ค่อยด่า
เหมือนโดนด่า ที่บ้านผมไม่ค่อยด่าเหมือนโดนด่าคนจีนหูโบ้เขาเจ๊ง
แต่เขาจะพูดเสียงดังใช่ครับเขาพูดเสียงดัง
จะโวยวายบางทีชมนะแต่ว่าพูดเสียงดังเราก็จะตกใจ
พูดดัง เราก็ตกใจใช่ ได้เลยครับ
อุ้ย อันนี้อร่อยเลยนะไอ้ที่เป็นเส้นๆนี่คืออะไรรู้ไหม นี่อยู่ในนี้ ซอส XO เนี่ย เขาจะใส่กังผวย คือหอยเชลล์แห้งมันจะหอมมากๆเลย คืออาหารจีนเลยนะ จานต่อไปนะคะหมูผัดซอสฮ่องกงนี่ชิมดู
ผมแอบชิมแล้วนี่
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ไม่รับเลยแม่ไม่รับ ไม่รับเขากุ้งกิ้งมาแม่ไม่รับ
ละลายในปาก ไม่ใช่ อร่อยนะเนี้ย มันหอมแบบ มีความเหมือนผัดเปรี้ยวหวานแต่ว่า มันหอมขิงหอมอะไรอยู่ในนี้ที่ซอสที่เป็นเฉพาะตัวของเขานะคะ อันนี้อร่อยเลยโอ้อร่อยจนนึกถึงข้าวอ่ะเป็นคนที่ชอบกินข้าวมากๆแล้วในที่สุดหม้อที่แม่รอคอยมานาน ข้าวที่แม่รอคอยมานาน กลับมาแล้วนะจ๊ะ อันนี้ข้าวของแม่มาแล้วนี่เห็นไหม ข้าวแสนดีข้าวหอมมะลิใหม่ต้นฤดู 100% ค่ะเป็นข้าวที่มาจากแหล่งเพาะปลูกธรรมชาตินะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของปีนะคะคุณภาพระดับพรีเมียมค่ะมาตรฐานการส่งออกหอมกว่านุ่มกว่าอร่อยกว่า2เท่านะจ๊ะนี่
ท่าตักไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่
ข้อแหม
ต้องอย่างนี้แหละ
จริงๆแล้วอยากจะตักข้าวเยอะๆเป็นคนชอบกินข้าวเยอะๆนะจะดูมุมมามไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าดูดิขนาดตักเนี้ยข้าวยังเป็นเม็ดๆเลยเนาะข้าวเขาเนี่ยนุ่มกินกับอะไรก็อร่อยจริงๆแล้วตัวข้าวเองก็หอมมาก ลองกินกับนี่ดีกว่ากินกับหมี่ชอยเขาหยกนะนี่ นี่นะจ๊ะ นี่ โหน่ากินอ่ะ นี่นะจ๊ะ
โอ้โหไม่เห็นข้าวเลย
เป็นไง เห็นข้าวไหมข้าวเป็นเม็ดๆเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยนะจ๊ะข้าวแสนดี
โอ้โห มิวอิ่มเลย
จุกเลยทีเดียว
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนเลย
มิวกินมิวกินบ้างมิวกินบ้าง
คือเม็ดข้าวมันเรียวมากแล้วมันก็นิ่มนุ่มหอมแล้วมันกลิ้งอยู่บนลิ้นลองคิดดูนะ แล้วมันเนี่ยอร่อยจนขนาดที่ว่ากับข้าวจะอร่อยแค่ไหนอ่ะก็ไม่สามารถจะฆ่าความอร่อยของข้าวได้คือมันเข้ากันแบบว่าเรียกว่ากินกันไม่ลงเพราะว่าบางทีเนี่ยกับข้าวมันกลบข้าวใช่ไหมอันนี้ไม่ข้าวเป็นเหมือนนางเอกนางเอกก็เป็นนางเอกตลอดข้าวแสนดีนะคะ ถ้าใครอยากกินข้าวอร่อยๆแบบข้าวแสนดีนะคะสั่งได้ที่ LINE แอดนะคะ @แสนดีไรซ์ Facebook ข้าวแสนดีหรือ Shopee แสนดี Rice Official Store ค่ะตอนนี้ข้าวแสนดีเขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะซื้อข้าวแสนดีข้าวหอมมะลิใหม่ต้นฤดู 100% ขนาด 5 กิโลกรัมจำนวน 2 ถุงนะคะจากปกติ 600 บาทนะคะลดเหลือเพียงแค่ 469 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะคะไปคลิกซื้อกันได้เลยค่ะจัดส่งฟรีทั่วประเทศกับข้าวแสนดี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 จ้า อันนี้มาถึงเมนูจานนี้นะจ๊ะผัดหมี่ฮ่องกง
โอ้ยมิวบอกว่ากินเข้าไปได้ยังไงมันนะ
อุ๊ย อันนี้อร่อยจริงๆอร่อยมาก
โห
อันนี้ผัดแบบหอมกระทะไม่ไหม้อร่อยมากๆแล้วซอสมัน เข้มข้นแต่มันไม่จืดๆเหมือนทั่วไปอร่อย เรานี่เคยมีคนแก่มาจีบไหม
เคยแบบคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยมาจีบ
เฮ้ยเราคุยได้ด้วยเหรอ
แต่ตอนนั้นผมเด็กไงเด็กมากเลยตอนนั้นม.1 ม.2อะไรเงี้ย
อ่ะรุ่นพี่อยู่ชั้นอะไร
ม .6 ม.6 แก่กว่าประมาณ4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ย
รุ่นพี่ม.6 มาจีบม.1 ม.2
ไปผมไปจีบเขาครับไม่เกี่ยว
หุย
นี่คงได้อยู่เลยนะเนี่ยไปชอบเขาตรงไหนเนี่ยเขาอายุมากกว่าขนาดนั้นเนี่ย
มีความเห่อพี่มีความเห่อ
เห่ออะไร เลยมีความเห่ออะไรไหนบอกอาม่ามาหรือเห่ออะไร
ไปเขาถามต่อไปเลย
ฮะ เขินจนหน้าแดงเลยหรือเห่ออะไรของลือแล้วไปจีบลูกรุ่นพี่อายุมากกว่าลือหลายปีอ่ะแล้วคุยกันรู้เรื่องไหม
ก็ไม่ค่อยครับ
เวลามันแต่งเพลงเงี้ยเริ่มต้นจากการแต่งเพลง
ครับ
เราแต่งให้คนที่เราชอบไหมหรือแบบมันแวบเข้ามาในหัวแล้วเรานึกแต่งเพลงได้แต่งตั้งแต่อายุเท่าไหร่ดีกว่า
<coughs> ประมาณ15ประมาณ15 7 ปีละ6-7 ปีละ
ถ้าสมมติอะเอากีตาร์ให้น้องหน่อยพี่เกมตัวนี้300,000นะ
5,000ก็ขายตอนนี้ ตอนนี้แย่อยู่
มึงร้อนเงินนะ เกมถ้าให้แต่งเพลง อะสมมติเนี่ยแม่กินหมูผัดเสฉวนเอาหมูผัดเสฉวนไปรวมกันกับ ผู้หญิงที่อยู่ข้างหน้า
ชื่อเพลงหมูกินหมู
หมูกินหมู
พูดเล่นแต่แม่ก็กินชิมหมูผัดเสฉวนไปด้วยในขณะที่หลานอาม่ากินหมูผัดเสฉวนแล้วหลานก็แต่งเพลงให้กับสาวๆที่แบบให้กำลังใจสาวๆหน่อย
Oh baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีเธอนั้นมันไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันเมาทุกวันไม่มีอะไร เธอมาบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี แต่มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ Baby girl you know I need you วันวันผมเขียนแต่กลอนไม่เหมือนพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงเธอ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
เฮ้ย เฮ้ยอยากเป็นเด็กม.6 อ่ะ อันนั้นก็น่าจะเป็นครูใหญ่ไอ้6เพลงที่อยู่ในอัลบั้ม6เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรบ้างนะ
อัลบั้มนี้ชื่อ Wednesday Child เราต้องบอกชื่ออัลบั้มก่อน Wednesday Child ลูกคนกลางใช่
เป็นลูก คนรอง
ฝรั่งเขาบอกว่าลูกคนกลางเนี่ย พ่อแม่เขาจะไม่ค่อยรักเท่าไหร่อะไร
รักแต่หัวกระทะ
เป็นเหมือนเด็กมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเนี่ยเป็นลูกคนโตนะแล้วก็ ครอบครัวไม่ได้มีลูกคนกลางอะไรแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราชอบคอนเซปต์ของ ไอความเด็กมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็เลย เราก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่ออัลบั้มของเราว่า Wednesday Child อะไรเงี้ยมี 6 เพลงแล้ว 6 เพลงนี้ก็เป็น mood ของผมในแต่ละช่วงเวลาที่แบบผมรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะ ผมรู้สึกอย่างนี้อยู่นะอย่างเพลงถามเพลงแรกอะไรเงี้ย
รู้สึกไง
ก็รู้สึกว่าอยากถามใครสักคนว่าเอ้ยคุณเป็นไงบ้างอยากถามคนที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างเพลงแรก
แฟนเก่านั่นเองและเพลงที่สอง
เพลงที่ 2 ชื่อผ่านมานานแล้วครับต้องบอกก่อนอัลบั้มนี้เป็นเพลงเศร้าซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผ่านมานานแล้วก็
ฮุกร้องไงฮุกร้องไงผ่านมานานแล้วฮุกร้องไง
ไม่มีอะไรเลย
แล้วมันผ่านมาตั้งนาน แล้วแต่พอคิดที่ไรก็เหมือนว่าได้ย้อนเวลากลับไป และยังรู้สึก ยังคิดถึงอยู่ อยากให้รู้ อยากให้เธอรู้ คิดถึงเธอ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
โอ้ อยากให้กล้องซูมเข้ามาใกล้ๆดูปากเขาดิริมฝีปากเล็กๆเวลาร้องแล้วมันอินเร็วมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณ เพลงนี้เพราะมากแล้วมีเพลงอะไรอีกอ่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้ผ่านมานานแล้วครับ ก็มีถามผ่านมานานแล้วแล้วก็มีเป็น Apple Exclusive เป็นเพลงภาษาอังกฤษ ชื่อเพลงว่าGirls ครับ แล้วก็ เหลืออีก3เพลงก็มี รู้เองรู้เองแล้วก็มีสับสนครับ แล้วก็มีส่างส่างเนี่ย Sober feat กับ พี่ขันไทเทเนียมด้วย ใช่ใช่
โอ้แต่งเพลงเก่งแต่งให้อาม่าเลยดิ
ขอบคุณครับ
แต่งให้อาม่าสักเพลงเนี่ยแต่ตอนนี้อาม่าต้องกินในนี้ก่อนนะหมูผัดเสฉวนนะจ๊ะของอาม่าเพราะว่า อาตีมิวไม่อยากกินแล้วว่า
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
อิ่มแล้วอ่ะอิ่มแล้วนะ อันนี้หมูผัดเสฉวนรสชาติเข้มข้นมากหอมมากอร่อยมาก อันนี้นะจ๊ะอันนี้กินอะไรฝืดๆคอเราต้องตามด้วยเกี๊ยวนี่ เคยคิดว่าเราจะไปต่างประเทศไหมไป go inter อะไรเงี้ยเคยคิดไหม
คือมันก็คงจะดีนะครับ ก็ คือถ้ามีโอกาสที่มันดีเข้ามาผมก็คงจะรับเอาไว้ แต่ว่าณตอนนี้ก็ ทำเพลงไปก่อนทำเพลงทำงานที่นี่ไปก่อน
เหมือนจะพาอาติมากินแต่ว่าอาติหรือไม่ไล่มรดกจากอ้วนนะ <laughs> นะหรืออิ่มกล่องอะถ้าใครอยากจะทานร้านไต่โหลนะคะก็สั่งผ่าน Food Delivery นะคะได้ทุกแอปพลิเคชันเลยค่ะสอบถามเพิ่มเติมโทร 0824656299 หรือ Facebook ไต่โหลค่ะ
อย่าไปทรมาน ติดอยู่กับกาลเวลา คิดถึงแต่เรื่องเมื่อวาน
ทั้งทิ้งก็ผ่านมานาน อย่าไปทรมาน อย่าไปเปลืองน้ำตา คิดไปก็ทรมาน คิดไปก็เปลืองน้ำตา ถึงยังไงเธอก็ไม่กลับมา ปล่อยให้ฉันจมอยู่กับการเวลา
หากอยากถาม อยากรู้เธอนั้นเป็นเช่นไร อยากรู้ว่าเธอสบายดีหรือเปล่า ยังอยู่ตรงนี้ และยังคิดถึงเธอคนเดียว
มากเหลือเกิน และฉันไม่รู้มันต้องทำอย่างไรในตอนนี้ประมาณว่าไม่ได้เศร้าแค่ร้องออกมาในบางทีคล้ายๆว่าฉันนั้นยังคงติดอยู่เมื่อวานยังคงเฝ้ารอทั้งที่เรื่องราวผ่านมาตั้งนาน
และฉันไม่รู้มันต้องทำอย่างไรในตอนที่นึกถึงเรื่องราวอดีต
ก็ยังทำให้รู้สึกดี
คล้ายๆว่าฉันนั้นยังคงติดอยู่ที่เดิมและในหัวใจยังไม่มีใครเข้ามาอยู่เพิ่มเติม
เพราะถึงยังไงเธอก็ไม่กลับมา ปล่อยให้ฉันจมอยู่กับการเวลา
หากอยากถาม อยากรู้เธอนั้นเป็นเช่นไร อยากรู้ว่าเธอสบายดีหรือเปล่า
หรือเปล่า
ยังอยู่ตรงนี้ และยังคิดถึงเธอคนเดียว
และหากอยากถาม อยากรู้เธอนั้นเป็นเช่นไร อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันอยู่ ไหม เธอ ตอบฉันที่ในตอนนี้ คิดถึงฉัน หรือเปล่า
แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะกับเจ๊คิ้มกินรอบวงดูซิว่าแม่จะพาใครมากินและจะ featuring เพลงอะไรค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยครับ
เจ๊คิ้มจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิ้มกินรอบวง อันนี้ใครแต่งมิวแต่งเองเหรอลูก
ใช่ครับ
เก่งว่ะ
เห็นเด็กไม่ได้แม่เนี่ย
ว่ากูจะให้เขาแต่งเพลงไม่หิวเลย
หิวตลอดเลย
โอ้รูดอย่างนี้ด้วย
ดีแล้วขออีกทีนึงเผื่อไว้กูเกรงแค่นั้นขออีกทีนึง
พอแล้วแม่ดีแล้ว ดีแล้วแม่เชื่อผม
ได้แล้วอันนี้ธรรมชาติ
แม่เชื่อผมเนี่ยคือเทปที่ดีที่สุดของแม่แล้ว
ดีแล้วนะ
แม่เชื่อผมถ่ายไป
ไม่ได้ค่ะเมื่อ ถ้าเกิดว่าอีกอันนึงไม่ดีก็ทิ้งไปแค่นั้นเอง
กันไว้ไหม
ดีแล้วนะเมื่อกี้
โอเคใช่ไหม
แต่จะมีดีกว่า
เอาที่แม่สบายใจเลยใช่ไหมพี่อ๋อใช่ไหมได้ใช่ไหม
มาอีกสักรอบอีกสักรอบ
ใช่ มิวรู้ว่าบางเทป50เทคนะร้องเพลง
ไม่ใช่แขกรับเชิญนะ
แล้วเอาเทคแรกนะเอาเทคแรก
เอาเทคแรก
พ่อแม่ผมชอบพี่คิมมาก
โอ้ย
ทำแต้มตรงนี้แหละ ทำแต้มนี้แหละ
ยังให้เกียรตินะยังให้เกียรติบางคนบอกว่าอุ้ยปู่กับย่าผมชอบแม่มากเลย